สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักของหมอเพนิดาทุกท่านนะคะ ครอบครัวของพระเจ้าเป็นครอบครัวแห่งความรักและเป็นครอบครัวแห่งพระสิริของพระเจ้า ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่ได้มาร่วมงาน Worship Night เมื่อวันพ่อที่ผ่านมานะคะ และก็ขอบคุณสำหรับเสียงตอบรับ และก็ feedback ที่ทุกๆคนนะคะ ได้รับพระพรมากมาย และได้รับพระสิริของพระเจ้าทุกๆคนนะคะ พี่น้องที่รักคะหลายๆท่านอาจจะแปลกใจและสงสัยว่าทำไมเราถึงมีวันนมัสการสรรเสริญพระเจ้าทำไมเราถึงมีการที่จะเรียกว่า glory หรือพระสิริของพระเจ้าที่จะมาอยู่เหนือชีวิตพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้อยากจะกล่าวในพระวจนะที่อาจารย์เปาโลเองก็ได้อธิบายให้กับพี่น้องทุกท่านในเมืองโครินธ์นะคะ จะขออนุญาตอ่านพระวจนะใน2โครินธ์บทที่3 ซึ่งจะเป็นข้อสุดท้ายเลยนะคะ เป็นข้อที่18 ซึ่งจะกล่าวถึงวัตถุประสงค์และสิ่งที่ดีงามของพระสิริของพระเจ้าที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตพี่น้องทุกท่าน บางครั้งเองเนี่ยนะคะพี่น้องที่รักคะเราอาจจะเรียนมากมายก่ายกองและอาจจะประชุมและอาจจะมีสัมมนานะคะ และเราอาจจะได้รับความรู้มากมายที่สมองของเราหรือความจำของเรา แต่สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าปรารถนา และสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าอยากจะให้พี่น้องทุกคนนั่นก็คือการอยู่ในพระสิริหรือการทรงสถิตของพระเจ้า ซึ่งตรงนั้นจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์จะสามารถทำงานในพี่น้องได้ เพราะมันปราศจากความที่เป็นตัวเราเองปราศจากความสามารถของเราเอง แต่เป็นพระสิริล้วนๆที่จะอยู่เหนือชีวิตของพี่น้องนะคะ เพราะฉะนั้นในการทรงสถิตของพระองค์วันนั้นนะคะ ถ้าทุกคนจำได้นะคะ พระเจ้าได้สำแดงพระสิริของพระองค์และการทรงสถิตของพระองค์ทำให้พี่น้องหลายๆท่านนะคะ ที่บอกว่ามีความสุขมาก ได้รับพระพรมากมาย หายป่วยนะคะ และก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตและในครอบครัวของทุกๆท่านนะคะ ในหนังสือพระคัมภีร์บอกกับเราในพระธรรม2โครินธ์บทที่3 ข้อที่18 กล่าวไว้ดังนี้คือ แต่เราทั้งหลายไม่ได้มีผ้าคลุมหน้าแล้ว จึงแลดูพระสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้า และตัวเราก็เปลี่ยนไป เป็นเหมือนพระฉายขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไป เช่นอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเป็นพระวิญญาณ ขอบคุณพระเจ้านะคะ วันนี้นะคะ พี่น้องไม่ได้ต้องคุมหน้าหรือคุมตาอะไรอีกต่อไป แต่พระเจ้านะคะ ผ่านทางพระเยซูคริสต์เจ้านะคะ เมื่อพระองค์ได้ถูกตรึงบนไม้กางเขนนะคะ ผ้าม่านที่กรุงเยรูซาเล็มนะคะ ก็ได้ถูกเปิดออกไปนะคะ และตรงนั้นนะคะ เราจึงสามารถนะคะ เห็นและดูพระสิริของพระเจ้าได้ เมื่อเราเห็นและดูนะคะจ้องมองดูพระสิริของพระเจ้า สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือตัวเราค่ะพี่น้อง เปลี่ยนแปลงไปเป็นเหมือนพระฉายขององค์พระผู้เป็นเจ้าเลยนะคะและพระฉายของพระองค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระฉายแห่งพระสิริคือแสงสว่าง คือสิ่งที่คนทั่วๆไปอาจจะมองไม่ออกอาจจะเรียกว่าเป็นออร่านะคะเป็นแสงสว่างที่ฉายส่องเข้ามาในชีวิตของคนคนนั้นและผู้คนมากมายนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะนั่นเป็นงานของพระองค์เป็นพระสิริของพระเจ้าและเราก็จะเป็นเหมือนพระองค์คือมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไปนะคะมีลำดับขั้นเช่นอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งเป็นพระวิญญาณขอบคุณพระเจ้านะคะในพระสิริของพระองค์ก็จะทำลายภาระทุกสิ่งทุกอย่างความทุกข์ใจความหดหู่ใจความหมดหวัง และโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะพี่น้องที่รักค่ะหมออยากจะอวยพรทุกท่านและอยากจะหนุนใจทุกท่านนะคะที่จะเห็นพระสิริของพระองค์มองที่พระองค์นะคะที่เราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงทุกวันทุกวันตามลำดับค่ะขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ